สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดร.ทศวรรณ ปรีดาวิภาส กรรมการผู้จัดการบริษัท Entrepreneurship Plus จำกัด ผู้นำเข้าหลักสูตร และผู้แปลหนังสือ Doing to Done ภารกิจ Go Green วันนี้หัวข้อคือเครียดแค่ไหนก็รับมือได้กับ Doing to Done by Coach Meng เราเจอความเปลี่ยนแปลงต่างๆ วิกฤตต่างๆ เยอะแยะมากมายมันเครียด Doing to Done คืออะไรมาช่วยลดความเครียดยังไงครับโค้ชครับ
ค่ะ Doing to Done นะคะเป็นหนังสือแล้วก็เป็นหลักสูตรนะคะที่มี framework นะคะมีรูปแบบที่จะทำให้เราจัดการชีวิตที่เรายุ่งเหยิงอะค่ะให้เรียบง่ายขึ้นนะคะด้วยกระบวนการและวิธีต่างๆในหนังสืออะค่ะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งตัวหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรที่นำเข้าจากที่อเมริกาค่ะผู้แต่งก็คือคุณไมค์วิลเลียมนะคะ
อ๋อ อืม
คุณไมค์วิลเลียมเป็นนักวางกลยุทธ์นะคะเป็นนักเขียนนักแปลที่ช่วยผู้นำนะคะ
ครับ
ระดับโลกอะค่ะให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมามากมายค่ะคุณไมค์ก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็สอนหลักสูตรนี้ค่ะแล้วเมงก็ไป
อ๋อ
certify นะคะแล้วก็ขอนำเข้าหลักสูตรเพื่อมาที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็แปลหนังสือเล่มนี้ค่ะ
มาแปล เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อคนไทย
มากๆเลยค่ะที่จะช่วยจัดการความเครียดนะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสำเร็จแล้วก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
อ๋อ อืมจริงๆแล้วบางทีผู้นำอาจจะ อาจจะโยงไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรจริงๆแล้วเนี่ยผู้นำหรือผู้นำองค์กรต่างๆเราเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเราเกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันนำไปสู่ความเครียดซึ่งเกิดขึ้นทั้งกับตัวเราและก็คนรอบๆข้างเราซึ่งคืออาจจะเป็นคนที่ทำงานกับเรานี่แหละ Doing to Done จะเป็นตัวมาลดความเครียดให้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
คือเนื่องจากว่าด้วยสภาวะอย่างที่บอกว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันกระทบกับเศรษฐกิจก็ทำให้คนเนี่ยก็มีความกดดันแล้วก็หลายๆคนนะคะพอมุ่งนะคะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของงานอย่างเดียวเนี่ยก็จะทำให้เขาหลงลืม
อืม
หลายๆบทบาทไปในชีวิตนะคะซึ่งเครื่องมือ Doing to Done จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ บทบาทต่างๆในชีวิตแล้วก็เคลียร์สิ่งต่างๆเนี่ยในสมองออกมาก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าจะต้องไปจัดการกับชีวิตอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ อืมโค้ชมีแผนภาพให้เห็นว่าคนเราในแต่ละวันมันมีบทบาทมากยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวขอเป็นภาพถัดไปนะคะอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆค่ะชีวิตแบบอันนี้ก็คือจำลองชีวิตของคนเนาะตั้งแต่แบบอาจจะเป็นคนที่อาจจะเด็กนะเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะเราก็มาที่คนวัยทำงานหรือว่าคนที่จะต้องรับภาระชีวิตต่างๆมากมายอย่างอันนี้ก็มีทั้งเรื่องของงานเรื่องสังคมชีวิตส่วนตัวนะคะเรื่องครอบครัวเรื่องของบ้านเรื่องของที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะแปลว่าทุกๆคนนะคะก็จะมีหลายๆบทบาทในชีวิตแล้วถามว่าเขาว่าเคยมาตั้งคำถามไหมว่าเป้าหมายหรือว่า
อ่า ครับ อ่า อ่ะที่เราเห็นอ่ะ อ๋อ อ่า อืม อืม
สิ่งที่เขาจะต้องออกไปจัดการกับชีวิตเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมภาพนี้
ในแต่ละบทบาทใช่ค่ะอันนี้คือจำลองชีวิตคน
ภาพนี้ก็คือแทน อ่าแถบดำๆก็คือว่าบางคน
ค่ะ แต่ละ
อ่าอย่างเด็กก็มีภาระน้อยในชีวิต
ด้านอ่าใช่มีภาระ น้อยอ่าค่ะแต่ถ้าเกิดพอคนเริ่มวัยทำงานก็จะต้องเริ่ม
อ๋อ อ๋อ
หาเลี้ยงครอบครัว มีเรื่องบ้านเรื่องความสัมพันธ์นะคะ
อ่า มันเห็นภาพค่อนข้างชัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ละคนบางทีเราแบกอะไรไว้เยอะ ยิ่งเรารวมเรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมเข้าไป
มากมาย
โอ้โห น้ำท่วมอะไร โอ้
ค่ะ
ก็จะยิ่งเป็นแถบที่เพิ่มเข้าไปอีก
ความเครียดอันนี้ค่ะ ก็คือ doing to done ก็จะมาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เขาเห็นภาพในชีวิตของเขามากขึ้นนะคะ
อ่า นี่ไง อ่ะ อ่ะงั้นเป็นยังไงครับวิธีการ
ค่ะ แล้วก็ อย่างเครื่องมือค่ะ อันนี้ที่เอามาให้ดูตัวอย่างนะคะอย่างเครื่องมือแรกอะค่ะ
ครับ
รูปถัดไปนะคะ ก็จะเรียกว่าเครื่องมือเนี่ยการเคลียร์สมองนะคะ หรือว่ากวาดสมองนะคะ อย่างเช่นเขา
ทำได้ด้วยเหรอครับ เรากวาดสมอง
ค่ะกวาดกวาดสมองนะ เพราะว่าปกติอะค่ะ เวลาเราเจอความเครียดอย่างโอ้โห
ครับ
น้ำท่วมแบบไฟไหม้ป่าหรือว่ากระทบกับเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะเราก็คาดหวังคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ อ๋อใช่ บางทีมันคิดอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยนะอ่า
คิดมากค่ะเราก็บอกเลยว่าไอ้ตอนนี้เราคิดอะไรอยู่นะคะ ตั้งนาฬิกา
อืม
สอง นาทีหรือ ห้า นาทีนะคะ list ออกมาเลยค่ะว่าเราต้องออกไปจัดการอะไรในชีวิตบ้าง เคลียร์ออกมาทั้งหมด
อ๋อ
พอเคลียร์ออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ ใน doing กับ done นะคะ เราก็จะถามว่าตอนนี้คิดอะไร
อ่า
เราต้องออกไปทำอะไรอ่ะ
อ่านี่นี่นี่คือภาพตัวอย่างนะคุณ
อ่ะยกตัวอย่างนะคะอ่ะอย่างสมมติเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสร้างเอามาก่อน คุณสร้าง list มาก่อนอ่า
เราเรา list ออกมาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้อย่างเช่นเขาเครียดเรื่องงานมาก เขาบอกโอ้อยากจะดูแลสุขภาพ อยากจะไปออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ได้ทำสักทีใน list บอกเขียนออกกำลังกาย
อ่า
แต่ว่ายุ่งจนไม่มีเวลาไป
เป็นข้ออ้างของคนทั่วไปอยู่แล้วอ่า
ออกกำลังกาย ทั่วไปเลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ภาพนะคะที่เขาบอกว่า done ก็คือความสำเร็จเนี่ยต้องทำอะไรนะคะภาพสำเร็จอย่างเช่นบอกว่าเขาจะสุขภาพแข็งแรงต้องออกไปวิ่ง
ครับ
สาม วันต่อสัปดาห์ให้สำเร็จใช่ไหมคะ
อืม
แล้วหนึ่งสิ่งที่จะออกไปทำคือ doing คืออะไร พรุ่งนี้จะต้องออกไปทำค่ะ ตอนหกโมงเช้าตั้งนาฬิกาเตือนเอาไว้แล้วก็ตั้ง
อ๋อ
system เอาไว้เลยนะคะ ว่า
อา
เราจะต้องออกไปออกกำลังกายยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเหมือนกับเรา
ค่ะ
เหมือนกับเราเขียนสัญญาไว้กับตัวเองเลยนะ
ใช
เราต้อ่งปฏิบัติ
ในอนาคตว่าเราจะต้องปฏิบัติค่ะ และอันนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ อา
ทั้งเรื่องสุขภาพการงานครอบครัวความสัมพันธ์
อา ที่เราเห็นหลายแถบเมื่อสักครู่อ๋อ
ใช่ค่ะ อย่างบทบาทนะคะที่สำคัญที่เราจะต้องออกไปดูแล อย่างเช่น เราเป็นลูกของคุณแม่ คุณพ่อเราจะออกไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังไง
ครับ
list ออกมา ในเรื่องของงานแต่ละบทบาทที่เราต้องดูแล
อืม
list ออกมา เรื่องของครอบครัวดูแลลูกยังไง list ออกมาสุขภาพ
อื ม
เพราะฉะนั้นทุกบทบาทนะคะเราก็จำลอง list ออกมาแบบนี้
อา
แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ในระบบของเรา เราก็ไม่ต้องเครียดแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องจำทุกอย่างในชีวิตเพราะว่าเราก็จะสร้างระบบนี้ออกมาค่ะ
อืม อ๋อ นี่คือหัวใจของ Doing to Done
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพื่อให้เรา doing แล้วก็ done ก็คือลงมือทำแล้วก็ done ก็คือทุกอย่างก็จะสำเร็จในทุกบทบาทของชีวิตเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ย้ำกับคุณผู้ชมนะครับ นี่เราให้ดูตัวอย่าง
อันนี้คือตัวอย่างค่ะ
รายละเอียดยังมีอีกเยอะ
ค่ะ
ซึ่งโค้ชเม้งได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นหนังสือแปล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีประโยชน์อย่างมาก
มากๆค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
งั้น
ลองดูภาพถัดไปใช่ค่ะ
ผมเห็นมีอีกแพลตฟอร์ม อ่ะ ยังไงครับ
ค่ะ อย่างตัวอย่างอะค่ะว่าในชีวิตเราเนี่ย
อืม
อย่างใน Doing to Done ก็จะมีเครื่องมือให้เห็นว่า Life Map ก็คือแผนที่ชีวิตของเราเป็นยังไงอีกยี่สิบห้า
ครับ
ปี หรือว่าใน หก ปีข้างหน้าในแต่ละเรื่องที่เราอยากจะทำเป็นยังไงมองอนาคตเสร็จแล้วอะค่ะก็เป็นเครื่องมือการกระทำแบบตะกี้นี้นะคะ
อ๋อมองไปอนาคต อา
ลงไปแล้วก็จะมีเครื่องมืออย่างเช่นเรื่องของ Project Clarity Map ก็คือถ้าเราจะต้องออกไปทำโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ยาก
ครับอา
แล้วเราก็จะเลื่อนออกไปตลอดเวลาไม่ได้ทำสักทีพอเคลียร์ออกมาค่ะให้ว่า Quick Win กับ Small Win ก็คือทำให้สำเร็จง่ายๆแบบเร็วๆจะออกไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะเครื่องมือพอเราเคลียร์ชีวิตเสร็จก็ไปใส่ในระบบพอใส่ในระบบเสร็จปุ๊บอะค่ะชีวิตของเราอะค่ะก็จะมีการจัดการแบบระบบแบบเหมือนกับจำลองชีวิตทั้งภาพอะค่ะเข้ามาอยู่ในระบบของเราค่ะ
อืม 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 หมายถึงว่ามีแอปพลิเคชันเหรอครับ?
ใช่ค่ะ ใช่อ่าก็จะเป็นเราก็จะลงไปในระบบค่ะมีแอปพลิเคชันด้วย
อ๋อ แล้วก็จะแปลออกมาให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นซึ่งถ้าเกิดเราทำระบบแบบนี้ทุกๆวันนะคะ
โอ้ ครับ
เราก็จะทำให้กลไกในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะก็สามารถที่จะลงมือทำได้เลยค่ะมี system ด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ งั้น โอ้ หนังสือของโคชเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมสังคมเพื่อที่จะให้คนจัดการความเครียด
เครียดด้วยระบบค่ะแล้วก็
อา
ด้วย purpose of life หรือว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเห็นภาพว่าภาพสุดท้ายสิ่งที่เราต้องการในแต่ละเรื่องของชีวิตคืออะไรแล้วก็เคลียร์สมองทุกๆวัน
ครับ อืม
แล้วก็จัดการมันเอาลงไปทำทุกๆวันก็จะทำให้ความสำเร็จอะค่ะเกิดขึ้นง่ายๆ
อืม
ทุกๆวันเราก็จะรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเราได้ลงมือทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
และครับ อาและไม่ว่าจะมีเพิ่มมาเท่าไร ก็เราก็ใส่ลิสต์มันเข้าไปนั่นเอง
ใช่ค่ะก็เพิ่มเข้าไปอยู่ในระบบชีวิตของเราค่ะ
อ๋อ นี่ไงครับที่บอกว่าบางทีผู้นำผู้บริหารอาจจะมองภาพนี้ไม่ออก แต่เมื่อเชื่อมโยงให้เห็นจะเห็นได้ว่าเราอาจจะเอาเรื่องที่
ใช่ค่ะ
อ่า ไม่สบายใจของลูกน้องอะไรต่างๆเข้ามาเพื่อเราจัดการก็ได้
อ่าค่ะ ใช่ค่ะก็คือทำได้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งผู้บริหารผู้ประกอบการหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อยู่ในทีมของเราอะค่ะก็ทำอย่างเงี้ยออกมาเป็นระบบแล้วถ้าเกิดระบบตัวนี้ค่ะเชื่อมโยงกันอยู่ในทีมกันเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนซึ่งกันและกันด้วยเพราะว่าทุกอย่างก็คืออยู่ในระบบหมดอย่างเงี้ยค่ะเป็นระบบชีวิตค่ะ
ครับ ครับ อา โอ้โฮเป็น ครับเป็นแนวทางในการปรับตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากให้โอกาสโคชนะครับ โคชมา เรามาคุยเรื่องพวกนี้ โคชต้องการสื่อสารอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะสิ่งที่มิ้งบอกนะคะก็คือว่าเครื่องมือ Doing to Done นะคะจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการชีวิตของเราค่ะที่ยุ่งเหยิงนะคะให้เรียบง่ายขึ้นด้วย เคลียร์สมองออกมานะคะแล้วก็มองว่าภาพเป้าหมายในแต่ละบทบาทของเราคืออะไรและหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่เข้าไปอยู่ในระบบจะทำให้สิ่งที่เราอยากจะลงมือทำอะค่ะทำได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งนี้เองอะค่ะมิ้งก็มีเป็นหนังสือนะคะแปลเป็นภาษาไทยเป็นรูปภาพที่ง่ายนะคะแล้วก็อ่านง่ายค่ะแล้วก็ลงมือทำแต่ละบทนะคะก็มีสรุปแล้วก็มีเครื่องมือที่ทำได้เลยนะคะแล้วก็มีหลักสูตรด้วยค่ะซึ่งเม้งกำลังจะสอนหลักสูตรนี้ในวันที่
ครับ อา อา อืม
ส มสี่ สิงหาคมอะค่ะสำหรับคนที่สนใจก็
อืม
search คำว่าหนังสือ Doing to Done หรือว่าหลักสูตร Doing to Done
ครับ
ก็สามารถที่จะสมัครเรียนกับเราได้เลยอะค่ะและหนังสือนี้ก็มีที่
อ่า
Lazada หรือว่า Asia Book ค่ะก็สามารถเข้าไปตามอ่านได้เลยค่ะก็จะมีเครื่องมือแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็ให้ลงมือทำได้แบบง่ายๆค่ะ
อ่า ภาพนี้เป็นภาพในงานเปิดตัวเมื่อ
อ๋อเป็นงานเปิดตัวหนังสือค่ะในวันที่ สิบหก นะคะของเดือนที่แล้วที่ผ่านมาค่ะเปิดตัวค่ะกับอาจารย์ธนัยชรินสารนะคะ
มิถุนา อ่า ที่เพิ่งผ่านมานี้เอง อ๋อ
ที่เป็น partner นะคะที่นำเข้าหลักสูตรนี้เข้ามาด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ ผมว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ กับการที่เราอยู่ในความเครียด เราต้องยอมรับว่าความเครียดณวันนี้มันไม่ได้มีแค่ แค่เครียดไม่กี่อย่าง แต่ละคนก็เครียดแตกต่างกัน
ค่ะ
การเครียดที่มันมีเยอะๆ มันต้องหาวิธีการจัดการ และเราจะอยู่กับความเครียดนั้นได้อย่างรอดปลอดภัย ซึ่งรวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของอะไรต่างๆ ที่เราพูดถึงในเรื่องของการ Go Green ในทุกๆวันด้วย
ค่ะ
นะครับ วันนี้ขอบคุณโค้ชเม้งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมรายการครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจต้องมาบอกคุณผู้ชมอีกนะครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ